ก็เลยมานั่งโสดสนทนากัน จุดเจ็ดเจ็ดเออ เป็นจังไดวะท่านคุยกันคุยไปคุยมาพวกนั้นก็แล้วว่าไปเอาให้เขาสิ อยู่ข้างบนไปเอาให้เขาสิ สองสองหนึ่งดึงมาสิ มันอยู่ที่ตรงนั้นแหละว่าท่าน ได้ลูกน้องนี่ขึ้นไปลูกน้องเขาจะไปหาอยู่ไสล่ะแต่ว่าเขาเขาขึ้นไปหาคล้ายๆเป็นเป็นหอสูงๆ เขาเลยขึ้นไป เขาลงมาเขา ไล่หัวขั้นใดลงมาเลยตึ๊ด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 สอง ลงมาตารางแก สองว่าท่าน บาทนี้ ได้จักตัว ได้แต่สองวะ นายว่าท่าน ได้แต่สองว่าท่าน เลขล่างว่าท่าน คักบ่สุดยอดว่าท่าน ยอดซ้ำไหนขาเจ้ามือเรียบ สองนี่ผู้ใดขายติดสองถ่ายใจรถ แต่ว่าเฮาคิดว่าจะเป็นล่างมากกว่าบนว่า คู่มันบ่ได้ว่า คู่มันบ่ได้จักสิหาใส่ใส่ บาทนี่บักหนึ่งเลยย่างขึ้นไปไอ้หนึ่ง ย่างขึ้นไปเฮี้ยนแกน ย่างไปย่างไป รอกูสักแป๊บเดียวไม่นานหรอกว่าท่าน บ่อยแต่นั้นก็ย่างขึ้นย่างขึ้นย่างไป เสียงเราพึ่มพึ่มพึ่มอยู่จมคาถาอาคมอยู่ จมไปจมมาจมไปจมมาศูนย์ตึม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 ศูนย์กูศูนย์คักศูนย์แน่ว่าท่านศูนย์คักศูนย์แน่ว่าท่าน ห่วย ว่าสิมาศูนย์เยกว่าท่าน โอ้กูศูนย์ไหมว่าท่าน กูศูนย์คักศูนย์แน่เด้อเดี๋ยวนี้ว่าท่าน วัดสุดท้าย มาฮอดแล้ว ยิ้มย่อยย่อยบ้านี่ ศูนย์แกอยู่ในหันละอยู่ในบ้านเขาน่ะบัดออกมาบัดยิ้มอยู่ บัดใจดีอยู่นะ พ่อออกมาปับ แกก็เลยยกมือขึ้นแกแดขึ้น ยกมือขึ้นเฮาก็นับหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ ห่วย นับไปนับมานับไปนับมา มันบ่ขึ้นไปกว่านั้นบ่สองมันมีอยู่แล้วเฮ้ยว่าซั่น หาใส่สองนี่ว่าซั่น เฮาก็เอานี่ละว่าซั่นเฮาเห็นศูนย์ละตัวหนึ่งว่าซั่นไอ้นั่นว่าเฮาศูนย์ละตัวหนึ่งแต่มันบ่หันครบว่าซั่น เอาตัวใดมาใส่มันก็สิครบแกกำลังหาอยู่ บ่คักว่าซั่น บ่คักครูมันเห็นจังได๋สองคักเด้ ศูนย์นี่สิออกสองศูนย์บ่บ่คันว่ามันมีอีกตัวหนึ่ง แต่ว่าบ่คัก ยังอยู่ผู้เดียวบ่ทันถามเลย มีไอ้หนึ่งอยู่อยู่ฝั่งทางนี้แหละเข้ามาดู อืมเข้ามาเข้ามา เฮาได้ศูนย์กับสองอยู่คนละหลักจับใส่กันบ่ได้ แต่ว่าบ่ชัดเจนสองนี่ประกันอยู่ประกันหนักที่สุดเลยเออเออ เออนั่นล่ะ อืม เออเอามาเอามาดูโอ้ยสักไม่กันเท่าเสียบเจแดบาดนะ สักไม่กันเท่าเสียบเจแดบ้ามันคือเที่ยงที่ดีแต่มันเป็นจังไดเนาะเนาะ แกว่าจังสี่โอ้ยว่าสันคันว่าเอาสองมานี่มันคือบ่งามเสียเนาะครูมันว่าสันไอ้นั่นว่า ครูมันตัวที่เอาใส่นี่ไม่กันเท่านี่ มันบ่ถือการว่าสันมันออกสองหนึ่งแล้วมันสิมาออกตัวเก่าอีกมันเป็นไปได้อยู่บ่ว่าสันมันบ่ถือกันว่า แกว่าบ่คัก สองนี่มันคักอยู่แต่ว่ามันคนละคู่บ้างว่าสัน เอาพูดอ่ะ เสียงพึ่มพึ่มอยู่เสียงสวดเถอะเบิ่งเด้ออีกบ่กี่นาทีเราจะบอก เออสวดก็คัก สวดก็คักเลย อืมสวดก็คัก อืม เออนั่นละนั่นละเบิ่งก็คักชัดเจนเข้ามา แต่ว่าสองเฮานี่เห็นแล้วเด้ครูมันแต่เฮาบ่ทันปากเดี๋ยววัดสุดท้ายสิสรุปลงคลิปจบเลย ไอ้นั่นให้แกหาซะก่อนเบิ่งคักๆซะก่อนสรุปลงหม่องเดียวกันเลยเออ ศูนย์มันบ่คักดอกคันสิใส่สองศูนย์ศูนย์สองมันก็ขี้ไล่โพด มันบ่เป็นแต่ได้เงิน แต่เลขอยู่มันอยู่รอนี่ล่ะ เออมันอยู่รอนี่ล่ะแต่ว่ามันบ่ทันได้เป็นท่าปานใด เออนั่นล่ะนั่นล่ะ บ่ทันเป็นท่าปานใดเอออ่ะ มันสิมีเขาเพิ่มเพิ่มก็สร้างมัน อย่างขี้ไล่เอาเด่นเด่นคู่เดียวจบเอาคู่เดียวเด้หนักๆเลยนั่นละนั่นละ เสียงเฮแตกจนๆมาแล้ว อืมเสียงเฮมาแล้ว ถอดดอกสาไม่เท่าเนี่ยเสียบแนนไหลมันดึงมาขึ้นเด้ ดินมันแห้งคักปานนั้น อืม โอ้ยจะดึงขึ้นเสียเดียววะท่าน เมื่อเรียกออกวะท่าน เอาเสียบไปหันก็เสียบไปหัน เออนั่นละ โอ้ เสียบไปเลย เอา ย่างลูกน้องวันพร้อมวันพร้อม เขากำลังปั่นอยู่ สองมันมีแล้วล่ะเฮาอยู่ในใจเฮาแล้วตัวนี้แล้วเฮาสิบอกอะศูนย์ บ้าบ่คักแท้ศูนย์นี่ฮะ มันสิเป็นตัวร่องอยู่ว่าว่าน่าว่าน่านะ ว่าน่าจะใช่เนาะ แต่ว่ามันก็คือ อืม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  เทแตกจนๆมาแล้ว อ้าวกราบลง แม่ซี่มาแต่ใส่น้อนี่ โอ้เอามาฝากเอามาเบิ่งดูมาเฮาเบิ่งก่อน อืมอืม แต่จังซี่เด้อแม่ซี่เด้อแม่ขาว เจ้ามาแต่ไก่มันบอกที่ถึงผู้ เฮานี่ประกันสองเด้ คักตัวใดเฮาบ่สนเด้ เฮานี่ไปเห็นมาคักแดงจึงครึ่งแล้วเนี่ยสองเนี่ย โตคู่มันเท่านั้น เจ้าหาใส่ได้บ่ เฮามีอยู่แต่ว่าเฮาเฮาอย่ามันเสียอย่ามันบ่อย่ามันบ่ตรงคือจังหวัดที่ ผ่านผ่านมาหลายๆงวดนั่นแหละนั่นแหละเออนั่นแหละเจ้าเก่งกว่าหมู่ในเขตนี่ เออเจ้าได้ยินเสียงมาดอกเออนั่นแหละ โอ้เอาตัวนี้ตีใส่มามันก็บ่งามปานใดเนาะเอาบ่งามก็เอาเถอะว่าซั่น บ่งามดอกใกล้ๆตัวเก่านั่นล่ะว่าซั่น เอาสองแปด แมสซี่ว่าจังสี่สองแปดพ่อว่าซั่น เอาตัวเดียวพ่อเลยว่าซั่น เพิ่นบ่เน้นเด้ สองแปดตัวเดียวพ่อ บาตี้พ่อสิสรุป แม่ซี่ให้มาจับแปดมาใส่สองพอ สองแปดอืม ถ้าสองแปดมันก็สวย แต่ว่าครูนี่บ่สามารถที่จะถล่มเจ้ามือให้ตายรับคาบได้ ยังบ่ถึงที่สุดแต่ว่าจะที่สุดหรือไม่ พอสิตัดสินเจ้าหน่อยเออเข้ามา ดึงไปท่อบ่ดู มาเบิ่งดูมันสักไล่อหยังไว้หลายแท้ อืม เออ สักไล่ไปอ้าวเอาว่างลงซะนะว่างลงว่างลง โอ้ยเด็กตัวนี้แม่ อ่ะ แม่ขาวบุญวาสนาเฮานี่มันหน่อยเนาะ เนาะ ใจขาวอยู่นี่บุญวาสนาหน่อยเด้อ บ่บ่โชคปานใดเด้องวดนี้พ่อขอขอร้องเด้อจะไปเรียนนักเด้อ พ่อขอเตือนพ่อสิสรุปเลข พ่อบ่มักจักตัวดอก แต่ว่าเลขงวดนี้มันยังอยู่หลายมือ แต่ขอบอกคู่เดียว พอสรุปคู่เดียว คู่มอนั่นที่ได้มาก่อนเก้าศูนย์ห้าเอาไปหาละ สิซื้อบ่ซื้อ เอฟ ซี บ่เล่นก็แล้วแต่ อืมบ่เป็นหยัง เพราะว่ามันบ่คัก มันสุดท้ายมีคู่เดียว เอาสองมา ปงลง หมุน หมุนเลยมึงสิหมุนไปกี่รอบก็สร้าง มือเลขออกวันที่หนึ่ง ผู้ใดหมุนคอยลอยคอยลอยค่อยๆนั่นละ มันคอย พอสิโยนเลขสองใส่เลย โยนเลขสองใส่ปั๊บเลย มันสิแมนบ่ สองตัวดิคัก ถล่มเลยศูนย์ สอง วชิกราชิยรราวราชิยรราวราชิยรราวราศูนย์สอง ลูกน้องมันคือค่าอยู่นี่จอรอเหรอฮะ มันค่าอยู่นี่ไหม มันสิว่าอยู่นี่บ่ หื เมซี่ว่าจังได มันบ่มันบ่กลายไปอีกได้ หื สองมันมีอยู่แล้วเออเอาไหมว่าสันเอาไหมหมุนไหมอีกว่าสัน ทดลองตัวหันว่าทดลองออกศูนย์สองนี่มันเป็นแค่ตัวทดลองกัน อืมตัวกันซื่อๆ อืมศูนย์สองแปด ถามดีๆถามดีๆ ถามมาถามมาไผสิถามถามมามันขึ้นมันลงถามมา พวกเจ้าดังฟังถามมาเด้อ
ตรงบ่พอ
หืม
ตรงบ่
พอบ่มักบ่ขัก บ่ขักเลขสองขัก
เอาคักๆดูพอเอาคักๆดูเอาคักๆเลย
หืม อืม
เอาให้มันคักๆโลดพอ
สองศูนย์ หามักบ่ปู
ศูนย์สอง สองศูนย์ศูนย์สองสองศูนย์
พ่อมานั่งอยู่นี่
อืม
ลูกนั่งลงอยู่นี่สอง
มันขึ้นมันลงมันขึ้นมันก็ต้องสองเก้าบ่บ่บ่ว่า บ่อะไร สองแปดสองเจ็ดสองหกสองห้า อืม เอาเอาซี่ไป มีอันหนึ่ง เอาดอกไม้มาให้ ให้แม่ขาวเอาให้ พ่อขาวด้วย ดอกไม้จะเอามาอยู่ไส